สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับ capacitor เครื่องไมโครเวฟ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ หลายคนสงสัยก็คือตัวไดโอดนะครับไดโอดไฮโวลต์หรือไดโอดความถี่สูงของเครื่องไมโครเวฟเราจะวัดด้วยมิเตอร์เข็มหรือที่เราเรียกว่าอนาล็อกนะครับกับการวัดด้วยมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ แบบไหนวัดไดโอดหรือ capacitor ได้ดีนะครับ วันนี้ผมจะมาวัดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าการใช้มิเตอร์เข็มหรือมิเตอร์ดิจิตอลวัด capacitor หรือวัดไดโอดเนี่ยมันจะมีผลเป็นยังไง แบบไหนเหมาะที่จะใช้วัดอุปกรณ์ 2 ชนิดนี้ในเครื่องไมโครเวฟได้ดีกว่ากันนะครับ ขั้นแรกผมจะใช้มิเตอร์เข็มในการวัด capacitor ดูก่อนนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดู capacitor ดูก่อนนะครับว่าค่าความจุของ capacitor เท่าไหร่ ส่วนใหญ่ capacitor ที่ใช้ในงานไมโครเวฟนะครับก็จะมีค่าความจุอยู่ที่ประมาณนะครับ 0.9 ไมโครฟารัดนะก็คือเราดูที่ค่าตรงนี้นะ 0.9 ไมโครฟารัด ขั้นแรกก็คือในการวัด capacitor เนื่องจาก capacitor ค่าความจุมันน้อยนะครับแค่ 0.9 ไมโครฟารัดถ้าเราใช้มิเตอร์เข็มในการวัด capacitor สังเกตค่าความจุนะครับ ค่าความจุที่น้อย เราจะต้องตั้งมิเตอร์เนี่ยสูงอย่างตัวนี้คือ 0.9 ไมโครฟารัดเราก็ตั้งที่ นี่เลยนะครับเราเรียกว่าย่านคูณ 10K นะ ให้เอาสายแตะกันนิดนึงนะครับ เอาสายมิเตอร์แตะกันเสร็จแล้วก็ ดูว่าเข็มมันเกินเลขศูนย์ไปหรือเปล่า ถ้าเข็มมันเกินเลขศูนย์ ก็ปรับลงมานะครับ หมุนย้อนมาหมุนทวนเข็มนาฬิกาตรงนี้นะครับปุ่มเนี้ย นี่ก็ให้มันตรงศูนย์นะครับ ศูนย์ตรงนี้นะฮะศูนย์ด้านขวามือ เพราะว่าเราตั้งมิเตอร์ที่ย่านวัดความต้านทาน เวลาดูเราก็มาดูที่สเกลตรงนี้ สเกลอันบนนี้นะครับ สเกลอันบนก็คือข้างบนเนี่ย ด้านซ้ายมือเรามันจะเป็นด้านสูง ส่วนด้านขวามือมันจะเป็นด้านต่ำก็คือต่ำสุดก็คือ0โอห์มนะครับ เราใช้สายแตะเพื่อเป็นการทดสอบดูว่ามันตรงเลขศูนย์หรือเปล่า ถ้าตรงเลขศูนย์ก็โอเคนะแล้ว จากนั้นเราก็เอา capacitor เรามาวัด capacitor มันไม่มีขั้วนะครับตัวนี้เป็น capacitor ชนิดไม่มีขั้วเราก็วัดยังไงก็ได้นะแล้วก็แตะวัดก็ดูว่าเข็มมิเตอร์มันขึ้นหรือเปล่านะแล้วก็เอาสายแตะเข้าไปเลยถ้ามันขึ้นสุดอย่างนี้แสดงว่ามันช็อต capacitor ที่เราวัดนี่คือช็อตเสียนะครับเสียในลักษณะช็อตหรือลัดวงจรแต่ถ้าอาการนี้ฟิวส์ไฮโวลต์จะขาดนะครับฟิวส์ที่อยู่ที่หม้อแปลงไฮโวลต์นะครับถ้า C ช็อตฟิวส์จะขาด พอเราสลับก็จะขึ้นศูนย์เช่นเดียวกัน นี่คือลักษณะของ C ช็อตนะครับ วัดสลับ ยังไงก็ขึ้นศูนย์หมด เรียกว่าช็อตตัวนี้เสียนะเดี๋ยวเราไปดูว่าถ้ามันดีมันจะเป็นยังไง สำหรับ capacitor ตัวนี้นะครับ สภาพก็อาจจะเก่าหน่อยนะแต่ว่าใช้งานได้ปกติ ในการวัด capacitor เหมือนเดิมนะครับ ก็คือในขั้นตอนนี้คือเราแตะแล้วก็ตั้ง0โอห์มเรียบร้อยแล้ว มันตรงอยู่แล้วเราก็วัดเลย การวัดก็คือไม่มีขั้วนะครับ จับยังไงก็ได้ จะเห็นว่าเข็มมิเตอร์มันตีขึ้นแล้วก็ตกลงมาที่ศูนย์ ลักษณะการขึ้นของเข็มเนี่ยมันจะตีขึ้นเร็วนะครับ ปึ๊กแล้วก็ตกนะ ปึ๊กแล้วก็ตกอย่างนี้นะครับ ครั้งแรกมันจะขึ้นต่ำนะครับ พอเราสลับปุ๊บมันจะขึ้นสูง ขึ้นไปนู่นเลยนะครับ เกือบเลข 30 นะ โครงสร้างใน capacitor เขาจะมีตัวต้านทานต่อไว้นะครับ อันนี้มันอาจจะลบๆหน่อยนะ ตัวนี้คือสัญลักษณ์ของตัวต้านทานหรือ resistor นะครับ ขนานอยู่กับ capacitor ตัวต้านทานตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่มันชัดๆหน่อยนะ ตรงนี้นะครับ ตัวต้านทานที่ใส่ไว้นี่คือ 10 เมกะโอห์มหรือ 10 ล้านโอห์ม ต่อขนานอยู่กับ capacitor ใช้ C แล้วก็ R ต่อขนานกันอยู่ภายในนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราวัด capacitor เนี่ยมันจะคายประจุ ก็คือตัวต้านทานที่เขาต่อไว้ มันจะคายประจุ capacitor ออก เวลาเราวัดปุ๊บเนี่ยมันจะกระดิกขึ้นมา พอเราสลับปุ๊บเนี่ย ขึ้นแล้วก็ตก ครั้งนี้จะขึ้นเยอะ แล้วก็ตกลงมาที่ศูนย์ ก็ไม่ถึง infinity เพราะว่ามันมีค่าความต้านทาน มี R ต่อขนานอยู่นั่นเองนะ ก็จะลงมาประมาณนี้ พอเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันจะคายประจุเองนะ โดยใช้ resistor ที่อยู่ข้างในเนี่ยในการคายประจุ พอเราวัดอีกทีหนึ่งมันก็จะกระดิกขึ้นน้อยนะครับ สลับอีกทีหนึ่งคราวนี้ก็จะขึ้นเยอะ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือ capacitor ที่ใช้งานปกติ คราวนี้ก็มาดูการวัดไดโอดนะครับ ไดโอดเป็นตัวดำๆทรงกระบอกอย่างนี้นะครับ ก็จะมีขาด้านหนึ่งที่มีขีดขาด้านนี้บางท่านบางคนก็เรียกขาลบ ถ้าเรียกตามชื่อจริงๆ ก็คือเขาเรียกว่าขา K หรือขาคาโทด อีกขาด้านหนึ่งก็คือขา A หรืออะโนด ขาคาโทด ขาอะโนด แล้วแต่จะเรียกนะครับ แต่ว่าก็ต้องรู้นะครับว่าทำไมต้องเรียกขาลบขาบวก หรือจำง่ายๆว่าขาด้านที่มีขีดนี่คือขาลบนะครับ อีกขาก็คือขาบวก เวลาเราวัดไดโอดพวกนี้นะครับ ให้ตั้งมิเตอร์มาที่ 10 กิโลนะ แล้วก็ทำการวัดเลยนะครับ จับขาด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ให้มันแน่นนะ อันนี้คือเราจะวัดโดยการเอาสายแดงแตะที่ขาลบ เอาสายดำแตะที่ขาบวก ดูที่หน้าปัดมิเตอร์นะฮะ มันจะขึ้นมาที่ประมาณ 10 นะครับ เกินเลข 10 มาหน่อยนะ ประมาณ 10 ขึ้นมาที่ประมาณนี้ คือถ้าเราสายแดงแตะที่ขาลบ สายดำแตะที่ขาบวกนะครับ มันจะขึ้นมา ประมาณเกินเลข10มาหน่อยหน่อยนึงนะครับ เกินเลข10มาหน่อยนึง ก็คือประมาณนี้ จากนั้นให้สลับตัวไดโอดก็ได้นะครับ สลับตัวไดโอดก็ได้นะครับ สลับออกมาอย่างนี้ ก็คือเอาสายสีแดงแตะขาบวก แล้วก็เอาสายสีดำมาแตะขาลบ หรือขาที่มีขีดเนี่ยนะครับ ก็แตะดูคราวนี้มันเป็นไงครับ มันจะไม่ขึ้นนะ มันจะไม่ขึ้นไดโอดที่ใช้ใน microwave จะไม่เหมือนไดโอดธรรมดาทั่วไปที่เราใช้นะครับ ดังนั้นในการวัดเราจะต้องตั้งมิเตอร์ที่ 10 กิโลนะครับ ถ้าตั้งไม่ถึงมันจะไม่ขึ้นอ่ะ ตั้งยังไงสมมติว่า ตั้งสัก100ก็ได้ ตั้งสัก100ก่อนใช้ก็แตะศูนย์ดูก่อนนะครับ ตามหลักการใช้งานของมิเตอร์ แล้วก็เอาสายสีดำนะครับ แตะที่ขาบวก เอาสายสีแดงแตะที่ขาลบ มันจะไม่ขึ้นเห็นไหมครับ แล้วสลับสายก็ไม่ขึ้นเหมือนกัน ไม่ขึ้นหมดทั้งสองข้าง ถ้าเราไม่เข้าใจเราไปวัดเหมือนไดโอดธรรมดาทั่วไปเนี่ย เราจะบอกว่าไดโอดขาดนะครับ แต่ที่จริงแล้วไดโอดตัวนี้การจะวัดว่าไดโอดดีหรือไม่ดีเนี่ย ให้ปรับมิเตอร์มาที่ 10 กิโลนะ เอาสายแตะดูว่ามันตรงศูนย์ไหม ถ้าตรงแล้วก็เอา สายวัดได้เลยสายดำแตะขาบวก สายแดงแตะขาลบจะขึ้นมาเกินเลข 10 มาหน่อย หรือประมาณเลข 10 แล้วกันนะครับ มันใกล้ๆเลข 10 จากนั้นก็สลับสาย สลับสายนะครับ ว่าดูอีกทีครั้งนี้มันจะต้องไม่ขึ้นนะครับ แบบนี้คือไดโอดเนี่ยดีใช้งานปกตินะครับ อันนี้คือการใช้มิเตอร์เข็มวัด capacitor และไดโอด เดี๋ยวเราจะไปดูว่าถ้าหากเราใช้มิเตอร์ดิจิตอลวัด มันจะมีผลยังไงนะ สำหรับมิเตอร์ดิจิตอลที่ผมจะใช้วัดก็จะเป็นรุ่น Sanwa นะครับ เป็นมิเตอร์ดิจิตอล Sanwa รุ่น CD 800A ปกติแล้วมิเตอร์ดิจิตอลจะ off ไว้นะครับ ถ้าเราไม่ off ไว้เนี่ยมันก็จะกินถ่านนะ การวัด คาปาซิเตอร์ด้วยมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ เราก็ปรับมิเตอร์มาที่ตรงสีส้มๆนี่นะครับ ตรงสีส้มๆสังเกตจากไหน สังเกตมันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้ตรงอันท้ายเนี่ยเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ capacitor พอเราปรับมาตรงนี้ปุ๊บ เราดูที่หน้าจอนะครับ มันฟ้องว่าอยู่ใน ฟังก์ชันของการวัดค่าความต้านทานนะครับ เราก็กดที่ select ตรงนี้นะครับ กด select กดปุ๊บ มันจะเป็นไดโอดก่อน แล้วก็เป็นเสียงปี๊ดตามด้วยสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ เป็นหน่วยของ capacitor นะครับ หรือ NF NF ก็คือ nano farad แต่ว่ามิเตอร์เราอยู่ที่ auto อยู่แล้วนะครับ หมายถึงว่าวัด capacitor เนี่ยวัดอัตโนมัติอยู่แล้ว แล้วก็เอาไปวัดได้เลยนะครับ ตัวนี้คือตัวเสียนะครับ ตัวนี้ตัวเสีย ก็วัดเข้าไปได้เลยนะครับ คาปาซิเตอร์ไม่มีขั้วเราก็วัดได้เลย สายวัดปุ๊บ ปรากฏว่าไม่ขึ้นอะไรขึ้นมาเลยนะตัวเลขนิ่งนะ นิ่งค้างอยู่ที่ตัวเลขเดิมก็สลับสาย โดยการสลับสายดำแดงนะครับ มาดูอีกทีซิ นิ่งเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น อันนี้คือคาปาซิเตอร์ตัวที่มันเสียตัวที่เราวัดด้วยมิเตอร์เข็มแล้วเข็มมันขึ้นสุดนะครับตัวนี้คือตัวเสียแต่วัดด้วยมิเตอร์ดิจิตอลจะไม่มีผลอะไรเกิดขึ้น ส่วนคาปาซิเตอร์ตัวนี้เป็นของดีนะครับ อาจจะเก่าหน่อยนะครับเอามาวัดให้ดูเพื่อนๆก็ดูว่าถ้ามันดีมันเป็นยังไงเสียมันเป็นยังไงแล้วกันนะครับ อันนี้ดูนะ เราตั้งมิเตอร์ที่เดิมนะครับปึ๊บ ตัวเลขมันก็จะตีขึ้นมาแล้วก็มาชี้ที่ 1.0 เอาสักทศนิยมเดียวก็พอนะครับ 1.0 ก็ได้ตามค่านะครับว่าตัวนี้คือ 0.9 1.0 ลบ 0.1 ก็คือ 0.9 การวัดคาปาซิเตอร์ด้วยมิเตอร์ดิจิตอลนะครับมันก็จะขึ้นเป็นค่าความจุขึ้นมาเลยนะขึ้นเป็นค่าความจุ แต่การวัดคาปาซิเตอร์ด้วยมิเตอร์เข็ม มันจะเป็นลักษณะเข็มมิเตอร์ตีขึ้นแล้วก็ตก นี่คือการวัดคาปาซิเตอร์ด้วยมิเตอร์ดิจิตอลนะระหว่างคาปาซิเตอร์ตัวที่เสียกับคาปาซิเตอร์ตัวที่ใช้งานได้ปกติก็จะเห็นข้อแตกต่างนะครับเพื่อนๆก็สังเกตนะครับแล้วก็เอาไปใช้ถ้าเกิดเพื่อนๆมีมิเตอร์เข็มหรือมิเตอร์ดิจิตอลก็ดูตามนี้นะครับสังเกตเอา ตัวไดโอดนะครับไดโอดไฮโวลต์หรือไดโอดความถี่สูงที่ใช้งานในเครื่องไมโครเวฟ ก็เพื่อนๆคงจะทราบแล้วแหละนะครับขาทั้งสองข้างมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วด้านหนึ่งมันมี mark เราเรียกว่า mark นะครับหรือขาลบ การจะวัดไดโอดด้วยมิเตอร์ดิจิตอลเราเลือกมิเตอร์ไว้ที่ย่านตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เขาเรียกว่าย่านวัดนะหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า range นะครับ range ตรงนี้อยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในเรื่องของการวัดคาปาซิเตอร์วิธีก็เราก็กดตรง selector ตรงนี้สีส้มๆนี่นะครับตัวหนังสือนะครับสีส้ม กดปุ๊บขึ้นมา ถ้าขึ้นอย่างนี้คือวัดความต้านทานพวก resistor นะครับ กดอีกทีปุ๊บ ขึ้นมาแล้วมีสัญลักษณ์ไดโอดขึ้นมาแล้วมีสัญลักษณ์บอกแล้วว่าขึ้น OL หรือ Overload เอาละ อันนี้ก็พร้อมที่จะวัดแล้ว ผมก็จะจับไว้อย่างนี้นะครับจะได้เห็นชัดๆขั้นแรกก็เอาสายสีดำนะครับจับขาลบสายสีแดงจับขาบวก มีอย่างหนึ่งที่มิเตอร์ดิจิตอลต่างจากมิเตอร์เข็มนะครับก็คือสายสีแดงเนี่ยไฟที่ออกจากตัวมิเตอร์คือมิเตอร์เวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะมีแบตเตอรี่ข้างในนะครับแบตเตอรี่ก็จะมีไฟออกมาเราเรียกว่าไฟบวกออกมาเส้นสีแดงนะ ส่วนสายดำจะออกมาเป็นไฟลบเราก็วัดนะครับ การวัดแบบนี้ก็คือเอาสีดำหรือไฟลบวัดที่ขาลบแล้วก็เอาสีแดงหรือไฟบวกวัดที่ขาบวกเห็นอะไรหรือเปล่าครับไม่มีอะไรขึ้นมาเลยขึ้น OL เหมือนเดิม ขึ้น OL เหมือนเดิม ลองสลับสายนะครับ เอาสายบวกมาวัดที่ขาลบ แล้วก็เอาสายลบมาวัดที่ขาบวก OL เหมือนเดิมเช่นกัน มิเตอร์ดิจิตอลจะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเราวัดไดโอดไฮโวลต์ของ microwave นะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆดูการใช้มิเตอร์เข็มหรือมิเตอร์อนาล็อกวัดไดโอดกับการใช้มิเตอร์ดิจิตอลวัดไดโอดก็จะเห็นว่ามันต่างกันนะครับ มิเตอร์แบบอนาล็อกหรือเข็มเนี่ยอาจจะมีความยุ่งยากในการอ่าน แต่เป็นความยุ่งยากในขั้นแรกๆที่เราอ่านที่เราใช้งานนะครับ ถ้าเราใช้งานเป็นซึ่งไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เรียนรู้นิดเดียวนะและอีกอย่างหนึ่งเวลาเราซื้อก็ราคาก็ไม่สูง มีทั้งของราคาสูงราคาไม่สูงให้เราเลือกซื้อได้นะครับ การใช้งานก็จะหลากหลายดีนะ แต่มิเตอร์ดิจิตอลมีข้อดีคือการอ่านค่านี่จะง่าย เพราะว่ามันจะขึ้นเป็นตัวเลข แล้วก็ข้อดีของมิเตอร์ดิจิตอลอีกอันนึงก็คือในการวัด capacitor นะครับ เราสามารถวัด capacitor ออกมาเนี่ยเป็นตัวเลขได้เลย ขึ้นตามค่า ขณะที่มิเตอร์เข็มหรืออนาล็อก นะครับ เมื่อเราวัด capacitor นะครับ เข็มมิเตอร์จะกระดิกและก็ตก ที่กระดิกขึ้นหมายถึงการชาร์จประจุเข้าไป ที่เข็มตกลงหมายถึงการชาร์จประจุเต็มนะครับ เวลาเราเอามิเตอร์ไปวัด capacitor กระแสหรือไฟฟ้าจากมิเตอร์จะวิ่งไปประจุใน capacitor กระแสที่ไปประจุเนี่ยช่วงแรกมันจะไหลเข้าไปแรงนะครับ เข็มมิเตอร์ก็เลยตีขึ้น เมื่อ C ประจุเต็มกระแสจะหยุดไหลคำว่ากระแสจะหยุดไหล ก็คือกระแสในมิเตอร์เราก็หยุดไหลไปด้วยนะครับ เข็มมิเตอร์จึงตกลงมาที่ต่ำสุดหรือศูนย์ตรงนี้นะครับ ทำให้ไม่สามารถวัดค่าความจุเป็นตัวเลขออกมาได้ เพียงแต่ทดสอบการชาร์จว่า C ตัวนี้ชาร์จได้ไหม เข็มมิเตอร์ตีขึ้นแล้วลงไหม ถ้าตีขึ้นแล้วลงนะครับ ก็แสดงว่าชาร์จได้ ไม่มีการค้าง ไม่มีการรั่ว แต่ถ้าขึ้นสุดเหมือนอีกตัวหนึ่งก็คือเราเรียกว่ามันช็อตตัวนั้นคือเสีย หวังว่าเพื่อนๆก็จะเห็นข้อแตกต่างระหว่างการใช้มิเตอร์เข็มและมิเตอร์ดิจิตอลในการวัด capacitor และ อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งในตัว microwave ก็คือตัวไดโอดแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ที่มีข้อสงสัยในเรื่องการวัดอุปกรณ์พวกนี้ก็น่าจะคลายข้อสงสัยไปได้บ้างนะครับ ถ้าชอบวิดีโอที่ผมทำ เห็นว่าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอที่ผมอัพขึ้นใหม่ๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ